สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาปั้นโมเดลจากแอป Nomad กันนะครับผม ซึ่งแอปนี้ผมเป็นแอปในการปั้นโมเดล
Wow.
ที่ผมค่อนข้างชอบนะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันแลกมาก็คือผม ไม่ได้เก่งแอปนี้เท่าไหร่ก็คือไม่ได้ศึกษาเรื่องของแอปนี้ มากเท่าไหร่ก็เลยอาจจะดูเป๋ๆนิดนึง ตอนแรกก็ยังสับสนอยู่ว่าผมจะปั้นอะไร ผมก็ลองใช้ไอ้นู่นไอ้นี่ ผมก็ได้เห็นอันนี้มันน่าจะสวยดี ผมเลยปั้นน่าจะเป็นสามเหลี่ยม นี่แล้วก็ปั้นขึ้นไปปั้นขึ้นไป มันเริ่มเป็นอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับใครที่ยังดูวิดีโอแล้วยังไม่กดติดตามผมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้แล้วนะ มัน 99%เลย พอปั้นมาได้สักพักหนึ่งแวบในหัวผมก็คือ ผมนึกถึงโถส้วมขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ผมเลยลองจะปั้นโถส้วมดู ก็ลองใช้เครื่องมือนู่นเครื่องมือนี้ลองขีดขีดเขียนดู มันก็เหมือนไหมมันก็เหมือนแหละ โอ้โหเนี่ยเริ่มแล้วก็ทาสีดำผมไม่รู้ว่านี่อันนี้คืออะไรผมเลยลองใช้ไปก่อน แล้วก็ลองมองลองอะไรดู ก็ลองใช้ปรากฏคือผมก็ไม่รู้มันคืออะไร แล้วก็ใช้นู่นใช้นี่ลองดูลองทุกอย่าง โอเค โอ้มันเริ่มไม่ใช่ชักโครกแล้วเนี่ยมันคืออะไรแล้วเนี่ย แต่ก็พอเหมือนอยู่ ก็พอได้นะ สำหรับการใช้แอปนี้ครั้งแรก ถ้าเกิดว่าผม ยกให้แอปนี้เป็นอันดับหนึ่งในการปั้นโมเดลแล้วนะ ถ้าเกิดในมือถือก็ให้แอปนี้เลย แต่ถ้าให้ในคอมก็ต้อง Blender แหละ ตอนนี้เริ่มเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว โอเค ก็คือโถส้วมแบบอนาคตเป็นไง คิดได้ปะล่ะ โถส้วมแบบอนาคต แม่คิดได้ไงวะเนี่ย